ครับเพื่อนวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนรักสายปั่นทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง TG Channel เหมือนเดิมครับเพื่อนครับเพื่อนหลังจากที่ไม่ได้เจอกันหนึ่งอาทิตย์เต็มๆครับเพื่อนวันนี้จะมาจัด คลีโอพัตรากับอียิปต์ครับเพื่อน มาลองทุนที่สามร้อยครับเพื่อนๆว่าจะ บวกได้หรือว่าจะพังเนาะ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆเนาะเพื่อนที่ผมไม่ได้อัพโหลดคลิปลงครับเพื่อนๆก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เนาะเพื่อน ก็มีเวลาว่างๆก็ จะมาอัพให้ลงให้กันชมเรื่อยๆครับเพื่อนๆวันนี้จะมาจัดคลีโอพัตรากับหนังสือปริศนาของอียิปต์เนาะเพื่อน เอาครับ ทุนสามร้อยครับเพื่อนๆลองหน้าลายกันไปก่อนที่ bet เบาๆครับวันนี้ ตาม step ครับเพื่อนๆถ้าบวกทุนได้เยอะครับวันนี้ก็จะอัด bet ขึ้นไปแบบสูงสุดกันไปเลยเพื่อน ลองหน้าลาย auto กันไปก่อนนะเพื่อนเนาะ ก็ ค่อยๆขยับ bet ขึ้นไปก็แล้วกันครับเพื่อน feature ไม่ลงก็ซื้อมันอย่างเดียวกันเลยครับเพื่อน เวลานี้ครับ เกมไหนจะปังเกมไหนจะร่วงเพื่อนๆหรือว่าจะปังกันทั้งคู่จะร่วงกันทั้งคู่ก็ไม่แน่นะเพื่อนๆเนาะ <laughs> สำหรับ ทุนน้อยทุนสามร้อยจะบวกต่อได้หรือเปล่านะเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลาสามนาฬิกาแล้วเพื่อนๆเนาะที่ผมอัพ คลิปหรือว่าเล่นไว้เนาะเพื่อน เป็นเวลาสามนาฬิกากว่าๆเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้ก็บรรยากาศฝนปล่อยๆครับ ก็ตกมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเพื่อนฝนก็ได้ ทำอะไรกันไม่ได้เลย โดนใจวัยรุ่นสล็อตครับอย่างนี้ ก็ก็กันหมุนเพื่อนเนาะผมไม่ค่อยจะเน้นปิดเทอร์โบสักเท่าไหร่ส่วนมากจะ เปิดเทอร์โบเป็นส่วนใหญ่เพื่อน แล้วมันก็โตพันสองไปครับบวกมาได้ที่พันแปดครับเพื่อนอยู่ที่ bet ที่สี่สิบอยู่เนาะเพื่อนเนาะ เอาอัดขึ้นไปที่ bet ร้อยครับ ผมว่าคีโอวันนี้ครับ มาอย่างสวยอยู่นนเพื่อน ห้อยวายต่ออย่างสวยครับ scatter ไม่ลงก็ซื้อมันอย่างเดียวเลยเพื่อน วันนี้ โอ้ตัวแพงซะด้วย หมุนเองกับสลับ auto นะเพื่อนเนาะ scatter อีกหนึ่งตัวไม่ได้ครับ เอาครับเพื่อนๆมาลองซื้อ future game กันลองดูครับเพื่อนว่า จะคุ้มหรือเปล่า ลงยากดีนักซื้อเลยครับ เอาที่ เท่าไหร่ดีเพื่อน เอาที่พันห้าก่อนเนาะเพื่อนเนาะที่ bet ยี่สิบครับ ลองดูครับ ซื้อพันห้าครับผมยังไม่เล่นพนันนะครับเพื่อน มาลองดูครับจะบวกได้หรือเปล่า ได้เท่าไหร่แล้วเพื่อนสองร้อยครับโอ้โห การหมุนฟรีที่เหลือห้าครับ เงินรางวัลก้อนโต สี่ร้อย โอ้โหได้มาพันสี่เพื่อนพันสี่ครับยังครับการหมุนฟรีเหลืออยู่หนึ่งครั้งสุดท้ายเพื่อน โอ้ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะเพื่อน ก็ส่วนน้อยเพื่อนที่ ขาดทุนก็ได้กำไรมา สามร้อยครับเพื่อนสำหรับการซื้อ future game ที่ bet ยี่สิบครับเพื่อน ก็พันห้าเนาะก็ได้มาพันแปดครับก็ยังดีครับ เอาครับ auto ลองดูกันที่ bet ร้อยยี่สิบลองดูเพื่อน ว้าว พันเจ็ดเพื่อน เออ มาบวกมาแต่ละเกมแต่ละ bet แต่ละ ฟีเจอร์เกมนั้นเพื่อน ก็ไงครับก็ จะแตกไม่เหมือนกันเนาะบางครั้งจะแตกที่ bet ต่ำๆบางครั้งจะจะไปได้ไปแตกที่ bet สูงๆเนาะเพื่อนก็อยู่กับเวลาเวลาก็สำคัญเวลาก็สำคัญเนาะเพื่อนเนาะ ถ้าเล่นถึงเวลา เวลามาสวยดูไม่ยากเพื่อนหน้าลายที่เราเปิดหน้าลายมาแรกๆเล่นหนึ่งนาทีหรือสองนาทีเพื่อนถ้าบวกได้อะ นั่นแหละครับเกมนั้นเพื่อนวันไหนเกมนั้นบวกได้หน้าลายมาอย่างสวยโอ้โหสุดจัดแล้วครับ เอาเพื่อน มาตอนที่อียิปต์ครับเพื่อน ก็ได้จากคีโอพัตตามาเนาะเพื่อนเนาะ ห้าพันก็ มาต่อที่อียิปต์ก็แล้วกันเพื่อน auto ไปสิบครั้งที่ bet ร้อยลองดูเพื่อน ครับเพื่อนก็ ขอสวัสดี เพื่อนๆที่น่ารักที่ติดตามกันทุกๆคนกันด้วยนะครับเพื่อน ก็ต้องขอฝากช่อง TG Channel ไว้ด้วยนะครับเพื่อนเพื่อให้ผมเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อนคนไหนที่กดติดตามแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะเพื่อน โอ้โหแอดเกือบลืมไปครับเพื่อนๆที่ผู้ชม คอมเมนต์เข้ามาขอเกม ลูกแพะลูกลูกหมูเนาะ ไม่รู้สินะครับผมก็ไม่เคยลองเล่นสักทีเนาะเพื่อนอยู่ค่ายอยู่ของค่ายโจ๊กเกอร์ครับเพื่อน ก็แอดจะ เล่นให้นะครับเพื่อนๆ ก็รอ ชมกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาครับผมแอดจะเล่นให้ครับ ขอ bet หนักๆเลยกูว่าอย่างนั้น แอดขอมีทุนสูงๆจะจัด bet หนักให้เลยครับ
Straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this love is blossoming between us in yellow and indigo. I'll hold it gently in my heart until it's taking over my body and soul. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, Cupid made a shot straight into my
ครับเพื่อนๆมาซื้อ future เกมกันที่ สามพัน นะเพื่อนๆสำหรับอียิปต์ scatter ลงอย่างไม่ลงอย่างสวยเพื่อนไม่มาเลยครับ
Feels like love. Cupid made a shot
ครับเพื่อนๆผมขอเลือกสิบห้ากันหมุนฟรีคูณหนึ่งก็แล้วกันเพื่อนๆเอาหมุนฟรีเยอะๆก่อนเนาะ กับการซื้อ future ครั้งนี้ ที่ไม้ สามพันครับเพื่อนๆ จะบวกได้เท่าไหร่ครับ
Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected.
บอกตัวแพงลงครับ
You were shining like a gem in the
เท่าไหร่
We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said,
การหมุนฟรีที่เหลือเก้าเพื่อน
ไปเห็นมันปะเนี่ยแต่ว่าบ่เร็วไงนะเช้าแน่
เหลืออยู่พันสองครับเพื่อน เกมจะพลิกหรือเปล่าครับเพื่อนๆการหมุนฟรีที่เหลือสามครับการซื้อ future ครั้งนี้ไปสามพันเนาะเพื่อนไม้นี้
Kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this feels like the sweetest breath of air.
การหมุนฟรีครั้งสุดท้าย
It's amazing at the same time how you take my breath away.
โห สิบห้าการหมุนฟรีโหซื้อสามพันเพื่อนได้เก้าร้อยสามสิบเอ็ดบาทครับ ไปครับดันกันต่อครับโหก็ถือว่าขาดทุนนะครับเพื่อนไม้นี้ เอาแบบวัดใจกันไปเลยเพื่อน ได้ก็ได้เสียก็เสียครับ แปดร้อยสุดท้าย โอ้โหดอกนี้ครับสองพันสี่เพื่อน นานไปเก้าสิบครับ บวกต่อหรือเปล่า ระวังก็โตสองพันหกเน้นๆเพื่อน โอ้มาที่สามพันสองแล้วครับเพื่อน สุดจัดของบัฟฟี่อยู่นั้นเพื่อนโอ้โหเหลืออยู่แปด แปดร้อยสุดท้ายเจ็ดร้อยสุดท้ายเอาเพื่อนเอาครับเพื่อน auto ที่ bet สี่สิบลองดูเพื่อน เอา auto ไปที่ bet ร้อยครับ scatter ลงหรือเปล่า ใหม่ลงยากยากเพื่อนวันนี้
Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong.
มาแล้วครับมาแล้วครับเริ่มมาแล้วเพื่อน โอ้โหไม่ต่อครับ เอาไปที่ bet สี่ร้อยเลยเพื่อนๆ ได้ก็ได้เสียก็เสียไปเลยครับ มันต้องมีสักดอกแหละเพื่อน จังหวะนี้ครับโอกาสนี้ผมว่าเนาะ ถ้าทุนเราหนักเราได้มาเยอะๆอัด bet หนักๆเข้าไปนี่ผมว่าต้องมีสักดอกแหละครับที่ลงและต่อห้อยวายเชื่อมไปต่อ
Trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda
โอ้วายเต็มแผงครับ หมื่นสามครับเพื่อนๆดอกนี้โอ้โหเป็นไปได้ครับ โอ้โหมาสองหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะเพื่อน ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ครับ คีโอปะทะอีฟครับเพื่อนๆ ก็ สุดพีคครับดอกเดียวครับพีคครับเกือบสองหมื่นครับเพื่อนก็ได้หมื่นเจ็ดครับเพื่อน ครับทุนของเราวันนี้ก็ปั่นอยู่ที่สามร้อยครับเพื่อนๆก็ได้รวมๆแล้วเนาะอยู่ที่สองหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทครับเพื่อน ครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ